สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมนะครับซึ่งเราก็จะมาวิเคราะห์คู่ของรถถังจิตเมืองนนท์และซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับโดยคู่นี้นะครับก็จะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมวยครับมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับของรถถังนะครับก็จะเจอกันนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนี่แหละครับก็คู่มวยนี่ในรายการก็เรียกได้ว่าบอสชาตรีนี่อัดแน่นทั้งรายการนะครับมีทั้งเสกสรรกุหลาบดำพระจันทร์ฉาย และเมืองไทยยอดเหล็กเพชรจอมโหดเสือคิมและอีกหลายๆคนนะครับก็ถือว่าเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับส่วนคู่เอกในรายการนี้ก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่แฟนมวยรอคอยมาหลายปีมากๆนะครับสำหรับรถถังและซุปเปอร์เล็กนะครับก็เป็นการวัดกันไปเลยนะครับว่ารุ่นนี้พิกัดนี้นะครับรุ่นฟลายเวทนี้ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็ได้เปรียบหน่อยนี่ก็รถถังนะครับก็เรทนี่เปิดรถถังนี่เป็นต่อซุปเปอร์เล็กอยู่นะครับเพราะนวมเล็กนะครับรถถังนี่เรียกได้ว่าเป็นมวยหมัดด้วยนะครับแฟนมวยก็อาจจะมองว่ารถถังได้เปรียบนะครับเพราะเป็นมวยหมัดแล้วนวมเล็กนี่ก็มีโอกาสนะครับเช็คบิลซุปเปอร์เล็กได้ตลอดนะครับตามที่คอมเมนต์แฟนมวยต่างๆนี่ก็มองว่ารถถังนะครับน่าจะ มีโอกาสนะครับมีโอกาสชนะซุปเปอร์เล็กนะครับแต่ซุปเปอร์เล็กนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับเขาก็เป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทเหมือนกันนะครับที่สำคัญนะครับมวยไทยซุปเปอร์เล็กนี่ก็ไม่ได้เป็นสองรองรถถังเลยก็ว่าได้นะครับคู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังๆมาเขาสนิทสนมกันนะครับแต่นะครับไฟนี้นะครับก็ต้องหยุดความสนิทสนมไว้ก่อนนะครับบนเวทีนี้ก็ทั้งคู่นี้ก็ต้องสู้กันให้เต็มที่นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับรถถังนี่ก็เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับที่สำคัญนะครับก็ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกนะครับมวยไทยมาหลายครั้งนะครับแต่ยังไม่มีใครนะครับสามารถกระชากเข็มขัดแชมป์จากเขาไปได้นะครับเขาก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าซุปเปอร์เล็กอยากได้เข็มขัดเส้นนี้นะครับก็ต้องเอาเขาให้ตายนู่นแหละครับเขาถึงจะยอมนะครับงานนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับพอเรียกได้ว่ารถถังนี่ก็ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าซ้อมอาวุธทุกอย่างนะครับเรียกได้ว่าเตรียมทุกอย่างมาสู้กับซุปเปอร์เล็กนะครับที่สำคัญนะครับรถถังนี่เป็นนักมวยที่บูดุดันเดินไม่หยุดนะครับยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับนี่แหละครับรถถังนี่โดนหมัดหนักๆเน้นๆนี่แกก็ไม่มีอาการนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่เราเชียร์แล้วสบายใจนะครับแต่ดูว่าจะหลงแข้งของซุปเปอร์เล็กหรือเปล่านะครับเพราะซุปเปอร์เล็กนี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่เตะหนักมากๆนะครับเตะหนักแล้วก็เตะแรงนะครับฝีมือดีด้วยนะครับดูว่ารถถังจะต่อยซุปเปอร์เล็กโดนหรือเปล่านะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กไฟนี้นะครับเขาก็เตรียมนะครับ แข้งนี่นะครับมาสู้กับรถถังแล้วก็มีลูกเตะก้านคอมีศอกมีอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ต้องรอดูบนเวทีนะครับว่า เขาจะสกัด การเดินของรถถังได้หรือเปล่านะครับ เพราะรถถังนี่ยิ่งโดนยิ่งเดินอยู่แล้วนะครับ คู่นี้นะครับถ้าให้ความชอบนะครับในความคิดในมุมมองส่วนตัวนะครับ ผมยังมองไปที่รถถังนะครับ น่าจะมีภาษีดีกว่าซุปเปอร์เล็กนะครับ ในกติกามวยไทยแบบนวมเล็กนะครับ พอซุปเปอร์เล็กนี่โดนหมัดนี่แกก็มีอาการเหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็เลยวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ไปที่รถถังนะครับ น่าจะนะครับ น่าจะมีภาษีกว่าซุปเปอร์เล็กนะครับ อันนี้ในมุมมองในความคิดส่วนตัวนะครับ แล้วแฟนมวยนะครับ มองคู่นี้กันยังไงนะครับ เราก็รอดูนะครับว่าเกมบนเวทีนะครับ ใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ แต่ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะนะครับ เข็มขัดแชมป์ก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ แต่บอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับรถถังนะครับ เพราะซุปเปอร์เล็กนี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยแถวหน้านะครับของประเทศไทยแล้วก็เก่งด้วยนะครับ ช่วงหลังๆมานี่ไม่ได้มีแต่แข้งนะครับศอกก็อันตรายนะครับ ฉะนั้นนะครับคู่นี้ใครพลาดก็มีโอกาสหลับมีโอกาสหล่นได้นะครับ นี่ก็คือบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ เบื้องต้นนะครับของเรานะครับ แล้วแฟนมวยมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ
ก่อนหน้านี้เห็นกระแสว่าโอ้โหรถถังหนีซุปเปอร์เล็กนู่นนี่นั่น ตรงนี้เรามีความเห็นยังไงบ้างครับ
ไม่หนีนะครับ ไม่ได้หนีหรอกครับ
อืม
เพราะว่าค่าตัวมันเยอะ ใครจะไปหนีนะครับ
อืม
ก็มองให้ออกนะ
อืม
ชกมวยเพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว ใครจะไปหนีนะครับ
อืม แล้วไฟต์นี้ชกกันน้ำหนักพิกัดเท่าไหร่ครับ
อ่า เป็นการป้องกันแชมป์อ่ามวยไทยครับ รุ่นฟลายเวทก็ร้อยสามห้าปอนด์
รุ่นฟลายเวท ก็คือว่าเข็มขัดของเรา
ใช่ครับผม
ซุปเปอร์เล็กมาเป็นผู้ท้าชิง
ใช่ครับผม
โอ้โห ต้องบอกว่าเกมนี้สนุกดูเดือดมาก
สนุกแน่นอนก็เต็มที่ครับแพ้ชนะเกมมาแต่ผมคิดว่า ผมต้องเอาให้สุด ถ้าชนะผมก็ต้องเอาให้ผมให้ตายอ่ะแค่นั้นเองครับ
อืม อืม
รถถังคิดว่าเกมบนเวทีจะออกมาในรูปแบบไหนครับ หลังจากที่ดูฟอร์มการชกไฟต์ล่าสุดของซุปเปอร์เล็กถือว่าโหดมากๆ
ก็พี่ซุปเปอร์เล็กก็มีหลากหลายช่วงหลังๆเขาก็เดินมีเดินได้มีกล้าแลกกล้าบวกนะผมก็ก็ถือว่าแกแกพัฒนาในรูปแบบ ONE Championship ได้ดีมากๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เขาก็มวยไทยในพื้นฐานเขาก็เก่งมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วเก่งกว่าผมอีกตั้งแต่แรกๆเลยครับแต่ผมคิดว่าอยู่ที่ว่าใครพลาดใคร
อืม อืม
ถ้าพี่เขาพลาดผมเขาก็มีสิทธิ์ร่วงได้
อืม แล้วหลักๆเลยที่เรากังวลกดดันอาวุธของพี่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยเราเราคิดว่าอาวุธไหนที่เขาสร้างความหนักใจให้กับเรา
ผมคิดว่าอาวุธพี่ซุปเปอร์เล็กก็มีแค่ตีนขวาครับ
อืม
ชุดขวาครับเราเราถ้าเราเก็บได้ผมก็คิดว่าเราน่าจะ เอาชนะได้ถ้าเราเราวางแผนดีๆผมจะศึกษาในทุกๆไฟต์ของพี่
อืม
ฝากไว้ด้วยนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ เช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันกีฬาทุกประเภทนะครับ และลุ้นกีฬานะครับ แอท ที ไอ จี ฝากไว้ด้วยครับ